สวัสดีครับ คลิปนี้เรากลับมาชม Alphard 40 อีกหนึ่งลำนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่า ทรงโหดมากนะฮะ รวมกับพวกชุดแต่งกับสีล้อนะครับ คันนี้ก็จะเป็นชุดถุงลมคันที่ 209 ในกลุ่ม Alphard แล้วนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัว Gen 40 นะครับ ก็จะเป็นคันที่ 15 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ ช่วงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งตัว ROWEN นะฮะ อาจจะดูหนานิดนึงนะฮะ งานค่อนข้างโหดเลยทีเดียว ตัวล้อนะครับจะเป็นแบรนด์ของ W Work นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Schuwert นะฮะ มีขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับ จับคู่กับยาง 2454520 Yokohama นะครับ ตัวล้อมีขนาดกว้าง 8 นิ้วครึ่ง 4 ลูกนะฮะ ก็ เข้ากับตัวรถดีนะครับ ชุดสเกิร์ตข้างนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่า จอดอยู่ข้างทางที่ไหนหมอบไว้นี่ หล่อมากๆนะฮะ ช่วงล่างคันนี้เช่นเคยนะครับ ใช้เป็นชุดระบบ Memory ของ Magicair นะครับ ซึ่งทางเราใช้กันมาอย่างยาวนานนะฮะ ตัวระบบมี Memory เป็นขาเซ็นเซอร์นะฮะ เมมได้ทั้งหมด 5 เบอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ระดับวิ่งนะครับ แล้วก็เบอร์ 2 นะครับ เบอร์ 3 นะครับ แล้วก็เบอร์ 1 นะครับ แล้วก็มีเบอร์กองอีก 1 เบอร์นะฮะ ชุดแต่งชุดนี้ก็โหดนะฮะ แต่มันจะหนาๆนิดนึงนะฮะ ส่วนช่วงล่างคันนี้เช่นเคยนะครับ ใช้เป็นตัว H-Drive S-Spec นะฮะ ก็จับคู่กับชุดถุงลมตรงรุ่นของทาง K-Stance เรานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจช่วงล่างชุดถุงลมนะฮะ บอกได้เลยว่าขับดีแน่นอน 1,000,000% นะฮะ หรือเพื่อนๆท่านใดที่ยังลังเลนะครับ ก็แวะมาหาเราที่ K-Stance ได้แล้วครับ ทางเรามีรถให้ทดลองขับก่อนนะฮะ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ส่วนคันนี้เจ้าของก็เป็นคนต่างชาตินะครับ ทีแรกก็ว่าจะจัดทรงสปริงโหลดนิดนึงนะครับ แต่ด้วยอุปสรรคนะฮะ ถ้าโหลดทรงสวยๆนี่ ถ้าไม่มีชุดถุงลมนี่บอกได้เลยว่าลิ้นแตกแน่นอนนะฮะ เพราะว่าลิ้นตัวนี้เตี้ยกว่าตัวกันชนหน้าประมาณ 2 นิ้วนะฮะ เตี้ยมาก เพื่อนๆท่านใดที่สนใจชุดถุงลมนะครับ ทาง K-stance เรานี่แน่นอนนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็ว่าได้นะฮะ ส่วนคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ